สวัสดีครับ มาแล้วนะครับรายการไร้สาระนะครับมาบ่อยๆ <laughs> ทำคลิปนะฮะทำคลิปเยอะนะฮะเลยเจอ เกือบจะทุกวันนะครับก็สลับไปกับ ทำอย่างอื่นไปบ้างนะครับ <laughs> ก็รีวิวพระเครื่องนี่แหละครับ ไม่เหนื่อยนะครับไม่มีอะไรจะรีวิวก็หาพระบนหิ้งพระบ้างไปเขี่ยกองบ้างมารีวิวนะครับให้ท่านผู้ชม ได้ฟังกันเพลินๆดูเพลินๆนะครับผม ก็สไตล์นะฮะผู้ที่นิยมนะฮะนิยม สะสมพระเครื่องนะฮะ แบบเขาเรียกว่า พึ่งนะครับเขาเรียกว่ามือใหม่ มือใหม่ ฝึกหัดเก็บสะสมพระเครื่องนะฮะ ช่องของผมรายการไร้สาระก็จะเป็นเรื่องของ ผู้ที่ เริ่มนะเพิ่งจะริเริ่ม เก็บสะสมพระเครื่อง ในบรรดา พระที่มีความหลากหลายต่างๆนะครับทำเป็น คลิปเพื่อเป็นข้อมูลเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาการ เก็บสะสมพระเครื่องนะครับ ส่วนถ้า จะดู พระที่ราคาแพงๆราคาหลักแสนหลักล้านก็ต้องไปดูที่ช่องเซียนใหญ่ นะเซียนใหญ่เขารีวิวหรือทำคลิปนะฮะก็จะได้ ความรู้ในส่วนของพระที่มีราคามีมูลค่าที่สูง แล้วก็หายากนะครับ ส่วนช่องผมก็จะเป็นพระย่อยพระทั่วไป จิบจิบย่อยๆนะฮะ นำมา ทำเป็นคลิปทำเป็นเรื่องเล่า นะฮะให้ดูกันเพลินๆนะครับให้ดูกันเป็นองค์ประกอบ ว่า มีความน่าสนใจ มากน้อย ขนาดไหนนะครับผม นะครับวันนี้นะครับผมมาดู พระสมเด็จ เห็นปุ๊บอย่าพึ่งว่าร้องจากนะครับ <laughs> เห็นปุ๊บเอ้ยพระเก๊นี่ว่า <laughs> ดูก่อนครับดูก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ พิมพ์ทรงแบบนี้นะฮะถ้าตามภาษา พระเครื่องนะครับตามที่ภาษาพระเครื่องที่เขาเรียกกันก็จะเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะฮะ พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ ลักษณะเศียรพระก็ออกเป็นโตๆหน่อยหัวโตๆเศียรพระจะออกใหญ่ๆหน่อย นะฮะ ก็จะเป็น เขาเรียกพิมพ์ไกเซอร์แต่ว่า ในข้อมูล ของสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยไม่รู้ว่าสร้างพิมพ์นี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงนะครับไอ้พิมพ์ไกเซอร์แต่ว่าย้อนยุคเนี่ยนะฮะย้อนยุคที่ทำมายุคหลังปี ไหนบ้างอ่ะที่ มันก็ออกหลายวัดเนาะนะฮะไอ้พระสมเด็จเนี่ยนะฮะไอ้พิมพ์ลักษณะอย่างเงี้ยแม้กระทั่ง สายสมเด็จอ่ะสายพระสมเด็จวัดระฆังจริงก็ทำหลายวาระแล้วก็ ทำหลายครั้งหลายวาระแล้วออกหลายวัดด้วยนะครับดังนั้นมันก็ ค่อนข้างที่จะ แยกยากถ้าเขาไม่ได้แต้มเขาเรียกอะไรนะแต้มตาไว้ด้านหลังนะครับ นะครับผมส่วนองค์นี้นะฮะถ้าไม่ได้อยู่ในกล่องนะฮะถ้าไม่ได้อยู่ในกล่องเนี่ย เราตีเก๊เลยใช่ไหมฮะ <laughs> ตีเก๊เลยใช่ไหมฮะแต่ว่านะฮะเนื่องด้วยว่าผมว่าเนี่ยเนื้อหาเนี่ยที่เก็บมาด้วยเนี่ยนะฮะ เนื้อหาเนี่ยผมว่ามันมีความถ้าส่องดูเนี่ยมันจะมีความพิเศษแล้วก็ฟอร์มพระด้วย นะฟอร์มพระมีความเป็นธรรมชาติอ่ะ มีความธรรมชาตินะเห็นไหม <laughs> ถ้าอยู่ในกล่องเนี่ยเอ๊ะถ้าอยู่ในกล่องเลย นี่มั่นใจขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะนะครับผมก็เป็นพระที่ แจกเป็นที่ระลึกในงาน ฝังลูกนิมิตนะฮะผูกพัดสีมาฝังลูกนิมิตของวัด โคกสามัคคีบุรีรัมย์นะฮะพระก็อายุไม่ได้เก่านะฮะเป็นพระ เขาเรียกอะไรเป็นพระใหม่ด้วยซ้ำนะสร้างปี 2561 นะครับแจกนะฮะ13 ถึงเท่าไหร่13 ถึง เดี๋ยวกุมภาพันธ์น่ะปี 61 นะฮะก็ถือว่า ทำมาใหม่แต่ว่า เป็นการทำแจกนะฮะในงาน ผูกพัดสีมาฝังลูกนิมิตนะครับการทำพระแจกนะฮะทำพระในลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าไม่ใช่การทำเล่นๆอย่างแน่นอนนะฮะ นะครับก็น่าจะมีพิธีกรรมนะฮะมีพิธีกรรมมีการ คือมีความตั้งใจในการสร้างเพื่อจะมอบเป็นที่ระลึก ส่วนเกจิไหน ปลุกเสกบ้างอันนี้ก็เขาก็ยังไม่ได้มีข้อมูลนึกว่าเป็นพระใหม่ด้วยแล้วก็ไม่ได้รับความนิยมด้วยนะครับแต่ผมเห็นแล้วเนื้อหาดูดีนะครับดูดีนะเปิดข้างในเนี่ย ถ้าไม่มีกล่องเลยดูเก่าดูถ้าไม่ใช่พิมพ์ไกเซอร์นะ <laughs> ถ้าไม่ใช่พิมพ์ไกเซอร์ถ้าเป็นพิมพ์พระประธานบ้างพิมพ์ อะไรบ้างเป็นพระสมเด็จที่แบบธรรมดาเนี่ยถ้าไม่ใช่พิมพ์ไกเซอร์ผมว่าเนี่ยโอ้ นะมีลุ้นนะ
วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข
เมื่อ นี่เห็นไหม ขึ้นคออย่างนี้เลยนะฮะถ้าเป็นพิมพ์อย่างอื่นนี่สวยเลยผมว่าเนี่ยหน้าแขวนเลยแต่อันนี้ พิมพ์ไกเซอร์ก็คนไทยไม่ค่อยนิยมนะฮะแต่ถ้าพิมพ์ไกเซอร์เนี่ยส่วนมากเนี่ยทางคนจีนหรือทางคนสิงคโปร์ทางคนจีนนั่นแหละหรือทาง ต่างประเทศเนี่ยเขาจะนิยมพิมพ์ไกเซอร์นะครับ เห็นไหมฮะเป็นของแจกนะฮะเป็นแจกในงานพุทธ ผูกพระสีมาฝังลูกนิมิตปี 2561 นะฮะแต่ว่า ดูพิมพ์ดูน่าจะมีเขาเรียกชนวนมวลสารเก่าหรือพระผงเก่าๆนี่ผสมอยู่ด้วยนะพระก็เลย ผมว่าไม่ได้ใหม่จ๋าเลยนะ ผมว่ามีความ เขาเรียกอะไรมีมวลสารเก่าผสมอยู่นะแล้วพระพิมพ์พระก็ เหมือนทำแบบ ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ นะครับ หรืออีกในนึงนะฮะก็ไม่ทราบว่าไปเอาเฮ้ยพูดไม่ได้เนาะไม่พูดดีกว่าเอาตามนั้นแหละ นะฮะก็แขวนเนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าไม่แขวน ถ้าใครหาสมเด็จแบบเรียกนะ หาสมเด็จ ที่เนื้อหาสวยนะเนื้อหาสวยดูแบบ ผ่านเรียกอะไร ทำในวาระพิเศษพิเศษ เขาเรียกอะไรทำในเนื่องด้วยโอกาสหรือเป็นของที่ระลึกที่มาอย่างเงี้ยผมว่า ก็มีความเขาเรียกอะไรมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนกัน นะครับตั้งใจทำเป็นที่ระลึกเนี่ยพระส่วนมากที่ระลึกผมว่านี่ สร้างเพื่อที่ระลึกพระสร้างเพื่อแจกเนี่ยผมว่าเนี่ย ผมว่านี่ นะผมว่าน่าจะ มีพุทธคุณอยู่ดีเลยทีเดียวนะครับพระสร้างเพื่อแจกเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็เป็นพระแจกนะฮะ ถ้าไม่มีในกล่องเนี่ยถ้าไม่มากับพร้อมกล่องเนี่ยเราจะตีเก๊ไปเลยใช่ไหมฮะ นะครับเนื่องจาก พิมพ์ทรงด้วยนะฮะแต่อันนี้มาพร้อมกล่องนะที่กล้าเช่าเพราะว่าได้มาพร้อมกล่องนะฮะ นะครับไม่ใช่กล้าเช่าไม่ได้เช่า ไป เขาเรียกอะไร ไปงานนั่นแหละ เขาเรียก ผู้เฒ่าผู้แก่ล่ะไปงานมาก็เลยรับแจกมาผมก็เลย เอามารีวิวให้ดู นะฮะ ก็เลยแกะกรอบออกก่อนมาทำคลิปก่อนนะ <laughs> ให้ท่านผู้ชมสงสัยนะครับผม นะครับ นะฮะเนื้อหานะฮะ ถ้าไม่ได้อยู่ในกล่องนี่ น่าสงสัยนะฮะก็เป็นพระที่น่าสงสัยด้วยนะฮะถ้าอยู่ในกองเนี่ย ถ้าเป็นผมก็ ผมถ้าเป็นพระในกองเนี่ยแบบ4 องค์ร้อย 3 องค์ร้อยอย่างเงี้ยผมว่าผมเช่านะ ถ้าได้ส่องเนี่ยผมว่าผมเช่านะ ฮะ ถึง คนส่วนมากอย่าตีเก๊แหละแต่ผม ที่แรกก็เห็นเก๊แหละแต่ว่าถ้าส่องดูผมว่าผมเช่านะ แต่เผอิญได้มันได้มาพร้อมกล่องนะฮะได้แจกมาพร้อมกล่องก็เลยมีความมั่นใจขึ้นนะครับ อันนี้นะฮะใคร ที่หาสมเด็จนะฮะแบบว่าอยากได้ เนื้อหาดูมีความคลาสสิก มีความคลาสสิกมีเนื้อหามวลสารเก่าน่าจะเก่าเนาะผสมด้วยนะฮะ ก็ลองไปค้นดูบนหิ้งดูนะฮะเผื่อมีพระแจกพระป่าพระแจกในงาน ฝังลูกนิมิตเหมือนผมนะฮะนะครับผมก็ไปลองดูนะฮะก็ ถ้าอยากเขาเรียกเลยนะอยากได้ พระที่เนื้อหาสวยงามนะฮะแต่ราคาย่อมเยาก็แทบไม่มีราคาแล้วเพราะว่าพระแจกคนก็ไม่ค่อยนิยมเนาะนะครับแต่เราก็ ถ้าชอบนะฮะก็ลองไปค้นดูหิ้งพระดูนะฮะเผื่อเจอนะครับผม ก็โอเคครับผมนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะฮะก็ทำ <laughs> คลิปนะเอาพระป่าเอาพระอะไรนะเขาเรียกพระแจกมารีวิวนะฮะมาให้ท่านรับชมรับฟังกันนะครับ ดูดีนะครับนี่เอ้าผมว่า สวยนะครับผม ถึงจะเป็นผ้าใหม่แต่ก็น่าแขวนนะครับเลี่ยมกรอบแขวนเลยอันนี้องค์นี้ผมจะเลี่ยมกรอบแล้วแขวนเลยนะครับผมนี่ เป็นอีกหนึ่งที่ผมสะสมนะครับพระแจกพระป่านะครับผม โอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ชมพระเก่าพระใหม่ปะปนกันไปนะครับผมดูเพลินๆไปใจเย็นๆใจร่มๆนะครับให้ผม มีงบประมาณ <laughs> ให้มีตังก่อนเดี๋ยวจะไปเช่าองค์แพงๆมารีวิวให้รับชมรับฟังกันนะครับโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม